อย่าเด้
ไปเดินทาง บรรยากาศรอบกลางคืนครับพี่น้อง ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีอีกรอบนะครับพี่น้องป้องไปทุกท่านนะครับพี่น้องผม ไปครับมื้อนี้หาอยากหากินคือเก่าครับลงโพ่งครับ กับพันใหญ่เพิ่นมื้อนี้พุ่นไปละอาดลาดแล้ว ลงเรือครับหาปลาสบธงพี่น้อง สิหาสับปลาสบธงล่องมึง มันสิได้จักโตนะครับพี่น้องจักสิได้บ่ได้ดอกเอา ต้องลองต้องมาลุ้นมาลุยน้ำกันครับไปพี่น้องผม ลุยกันเลยนะครับบ่เว้ามากดอกเพิ่นไปก่อนแล้วเพิ่น เดี๋ยวนำบ่ทันเพิ่น นี่ละพี่น้องปลาสบธงครับพี่น้องผม ที่จานโวที่มาสับมือ เอาอีกตัวหนึงพี่น้อง ดันไปดันไป อุ้ยอุ้ยตำเรืออีกโอ้ยพุ่นพี่น้องตัวหนึง โอ้ตัวนั้นดีกว่าครับ โอ้ย ตัวใหญ่ขึ้นมาแน่นะครับพี่น้อง ตัวใหญ่แน่นะครับ เรียบร้อยบ่ครับ เรียบร้อยบ่ โอ้เรียบร้อยมาแล้ว เป็นแต้มครับพี่น้อง เป็นแต้มครับผม นี่คือปลาสบธงนะครับบ้านจานโวเอื้อนเด้อ บ้านอื่นจักเป็นสิเอื้อนว่าปลาหยังล่ะครับ แต่ว่าบ้านจานโวเอื้อนปลาสบธงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผม โอ้กล้องก็บ่ชัดปานใดดอก เอาไปลุยกันก่อนพี่น้องบัด โอ้ยไทยบ่ทัน เรียบร้อยครับนี่ครับปลาสบธงครับพี่น้อง แต้มแรกครับ เจอกับสมวกจานโวล่องมึกตี้ เกี่ยวแล้วครับนับเป็นแต้มครับพี่น้องผม เอาลุยต่อ ไทยบ่ทันพี่น้องว่าหั่น โอ้สับใหม่ <laughs> เอาแล้วครับแต้มที่สองครับพี่น้อง อุ้ยกัดมือพร้อม เอาเปลี่ยนแต้มอีกแล้วครับพี่น้องผม บ้าดังปังลองปังลองดีแท้ๆ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นแต้มครับพี่น้องผม นี่นะครับพี่น้องปลาสบธงครับ เรียบร้อยครับกับสมวกหมันจานวูครับพี่น้องผม เอาเป็นแต้ม เป็นแต้มมาอีกแล้ว นี่ เรียบร้อยครับ เป็นแต้มครับผม นี่ นี่โอ้โหเรียบร้อยครับ มันเสียงอุ้ยอุ้ยกัดมือ <laughs> กัดเจ็บคักเถอะวะ เรียบร้อย นี่ตัวนึง ตัวเล็กๆท่านวะ ตัวเล็กๆนี่ เป็นแต้มคือเก่ากับตัวเล็กๆ โอ้ยตัวโตเต็ม ตัวโต นี่ เรียบร้อยครับ <laughs> สามแต้มเลยมั้งนี่ เป็นแต้ม โอ้ได้ยินเสียงสับมาเลยพี่น้อง ชุบ ตัวเล็กๆเอา โอ้ยรุ่นนี้ครับมันถอดเสียบพี่น้อง คือบ่เห็นลอยมาอีกบ่ บ่แม่นเบิดแล้วบ่บัด ว่าง ตัวเล็กๆ โอ้โหรอด ว่ามันเต็มเป๋าอยู่รอดเสย นี่ก็ตัวเล็กๆครับ ตัวเล็กๆบ่ถือกอีกคือเก่า เอามาพาดคักพาดเนี่ยเด้อเนาะบัด สามตัวซ้อนแล้วเด่น เอาเรียบร้อยพี่น้อง
เยี่ยมตา
จบคลิป เขาชั่นชะล่านะครับ เบิ่งผลการผลงานพันใหญ่เพิ่นเบิ่งดู
เฮ็ดออกเฮ็ดออก
ฮะ
เฮ็ดพูดเอ้ย
เฮ็ดอิหยัง
โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เฮ็ดไตเบีย
โมเบียดิ นั่นนาแลนแล้ว เห็นนาแล
เอาอยู่ซั่นบ่
พูดน่ะเต็มอยู่พูดน่ะ
บ่เอาแล้วภาษาเฮ็ดบ่มีเลียดครับ ใส่เบิ่งผลการผลงานดูหัวหน้า
เก็บให้พี่น้องเบิ่งอะเนาะ ได้ห้ามหยังอยู่
บู ปาดทู สวยงามคักเถอะวะ หลายก็ข่อยอีกหัวหน้าเจ้า
ตัวอะไร
อีหลีนน่ะ ทั่วดากขวางอยู่พี่น้องถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ เจ้าของกับได้ มกหนึ่งอยู่พี่น้อง
มกนะโอ้ยเห็ดปวกนะ
บ่เอาดอกเฮ็ด
โว้ยกันเงี้ยน
นี่ครับผลการผลงานมือนี่คืนนี้นะครับ
เห็ดปวกนะนั่นนั่นนั่น
เฮ็ดปวกนี่ยังเป็นแนวนี้
โอ้ก็เห็ดปวกตัว
จะเอาอยู่บ่หัวหน้า
ว่า
เฮ็ดบานคำ
เออเห็ดบานคำ
เอา เรียบร้อยครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องมื้อนี้
ผู้ใดอยากได้เห็ด
ครับนี่ ไป
เมื่ออื่นเช้าเรามาเก็บเอาเด้ออยู่นี่พี่น้องเลย
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้นะครับบ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องป้องไป จังพบพ้อกันใหม่เด้ออายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับผม ไปหัวหน้า